ไม่ใช่แล้วไฟ ตัวนี้ละตัวของฉันเดเร โปรดอย่ากูเลยที่รักของฉันยันเดเรก็เพราะรักรักเธอ ขอขอบคุณนักแสดงได้นะคะ เอาเป็นว่าขอท้าต่อสองคนด้วยกัน คนแรกพี่ BM Beam
ใครก็ได้ ผมก็อยากจะมีแฟนใครก็ได้กับผมก็อยากจะมีแฟนชีวิตที่ชีวิตก็ยังไม่มีแฟนโถใครก็ได้ก็คนมาช่วยที คุยคุยกันมันเก่าและสึกดีแต่เจอเธอทีไรความจะไปด้วยวันจะปีเธอต้องที่จะเขียนคุณจะมาที่ถูกต้องเธอต้องจะต้องรู้แต่ใครด้วยกันดีทำไมต้องไม่กันแต่จะที่ผมไม่ไหวเธอก็จะกินดีแต่ไม่มาจากใครเธอต้องจะต้องรู้ว่าผมเป็นลอยมาจะเงียบแต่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 
คนเดิมเป็นคนดีนะ
ผมก็อยากจะมีแฟนใครก็ได้กับผมก็อยากจะมีแฟนชีวิตในชีวิตก็ยังไม่มีแฟนโถใครได้เลยทุกคนมาช่วยทีใครก็ได้กับผมอยากจะมีแฟน ใครก็ได้กับผมก็อยากจะมีแฟนใครก็ได้กับผมก็อยากจะมีแฟนชีวิตก็ยังไม่มีแฟนโถใครก็โดนมาช่วยเที่ยว ขอร้องอ่ะใครก็ได้
ค่ะขอขอท้าต่อด้วยกันสองคน พี่กุรุมิเนะซัง แล้วก็ น้องเคเคเมจังนะคะ อย่าลืมทำกันด้วยล่ะ
ร้องเพลงนะร้องเพลง